ซื้อ iPhone 17 ตามสีมงคลโดยให้ ChatGPT ดูดวงให้มีอยู่จริง แจกพร้อมคำสั่งนะถาม ChatGPT เลยว่า ฉันนี่นั้นเหมาะกับการใช้ iPhone 17 สีอะไรให้มันเสริมดวง ซึ่งตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยฝนใช้ iPhone 16 Pro ในการถ่าย แต่ และนี่เป็นการถ่ายด้วย iPhone 17 Pro กล้องหน้าค่ะ พร้อมคำสั่งขอแนบให้ไว้ดังนี้ค่ะ สมมติว่าเธอเป็นนักโหราศาสตร์สากลที่มีความรู้เชี่ยวชาญยาวนานกว่า 20 ปี ทั้งโหราศาสตร์ไทย โหราศาสตร์จีน และโหราศาสตร์ตะวันตก ช่วยบอกฉันหน่อยได้ไหมว่าฉันเหมาะกับสีมงคลอะไร เสริมในเรื่องของการงาน การเงิน สุขภาพ ความรัก โชคลาภ และผู้ใหญ่อุปถัมภ์ช่วยแจกแจง และเปรียบเทียบออกมาเป็นตารางอย่างชัดเจน จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่วันเดือนปีเกิด และเวลาเกิดของเราไปค่ะ เพราะฝนเชื่อว่ามันเป็นข้อมูลที่สำคัญมากๆ ในการวิเคราะห์แล้วก็พิจารณาว่าสีไหนเนี่ยมันจะมงคลแล้วก็เหมาะสมกับดวงชะตาของเรามากที่สุด และนี่คือข้อมูลที่ ChatGPT บอกฝนมาค่ะ
โทนสีเสริมดวงเนี่ยก็จะมีตามนี้เลยค่ะ